เพราะการเปิดประเทศนั้นจะส่งผลทำให้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั้นพุ่งสูงขึ้น การพุ่งสูงขึ้น นะครับของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เกิดจากคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ทำการฉีดวัคซีนนะครับแต่ในสหรัฐอเมริกาคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า สามหมื่น ราย นะครับกลับมาติดโควิด สิบเก้า อีกในประเทศไทยตอนนี้กลุ่มที่ติดเชื้อโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มุ่งสู่จังหวัดการท่องเที่ยวฮะเชียงใหม่เป็นจังหวัดหนึ่งที่ยังไม่ได้มีการปลดล็อกยังคงเป็นพื้นที่สีแดงต่อไป นะครับบ้านพักคนชราตลาดสดต่างๆฮะต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับในขณะที่หมอก็โวยวายนะครับใน เชียงใหม่ก็โวยวายฮะบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าเชียงใหม่กำลังเข้าขั้นวิกฤตรู้ดีว่าสถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดแต่ ทำไม นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดจึงยังจะเปิดประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศทั้งของสภาเรียกว่าเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจการเคลื่อนไหวทั่วโลกที่เกิดขึ้น เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์เราเข้าที่เศรษฐกิจกันก่อนนะครับราคาน้ำมันตอนนี้ก็ทรงตัวฮะทองคำปิดบวกหุ้นสหรัฐอเมริกาขึ้นเมินตัวเลข จี ดี พี น่าผิดหวัง นะครับของสหรัฐอเมริกา นะครับราคาน้ำมันทรงตัวในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ยังคงฉุดนะครับ ข้อมูลคลังปิโตรเลียมสหรัฐอเมริกาส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกได้แรงหนุนจากการประกอบการของบริษัทเมินตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาแต่ปัจจัยหลังนะฮะด้านนี้ดันทองคำนั้นมีการ ปรับขึ้นมานะครับในขณะที่อังกฤษ นะครับก็ปลด ทุกประเทศนะครับจากบัญชีแดงนะครับเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องมีการกักตัวภายในโรงแรม นะครับรัฐบาลของสหราชอาณาจักรก็เตรียมถอนทุกประเทศที่เหลือ อยู่ออกบัญชีแดงนะครับด้านการเดินทางยกเลิกห้ามต่างชาติเข้าไปยังอังกฤษนะครับ จากการเปิดเผยของแกลนเชลรัฐมนตรีคมนาคมนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา รัฐมนตรีแถลงว่านะครับเจ็ดประเทศ ที่เหลืออยู่ในบัญชีแดงนะครับประกอบด้วยโคลอมเบียสาธารณรัฐโคโดมินิกันนะครับเอกวาดอร์เฮติ ปานามา เปรู เวเนซุเอลาจะถูกปลดล็อก นะครับพ้นจากบัญชีในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับชาวสหราชอาณาจักรที่เดินทางกลับจาก ประเทศเหล่านี้ไม่จำเป็นจะต้องทำการกักโรคนะครับในโรงแรมเป็นเวลา สิบเอ็ด คืนอีกต่อไปส่วนพลเมือง ของบรรดาประเทศดังกล่าว นะครับได้รับอนุญาตให้เข้าอังกฤษนะครับเคสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอังกฤษปรากฏว่า เพิ่มมากขึ้น <coughs> ช่วงปลายเดือนกันยายนแม้ล่าสุดจะส่งสัญญาณลงเล็กน้อย นะครับพบผู้ติดเชื้อรายวัน สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสอง คนเสียชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบห้า รายนโยบายเปิดประเทศของ สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษในขณะที่รัสเซียนะครับยอดตายรายวันทุบสถิติอย่างต่อเนื่องนะครับมอสโกเริ่มมาตรการหยุดงานสกัดโควิด สิบเก้า ข้อจำกัดนะครับใหม่อันเข้มข้นสกัดโควิด สิบเก้า เริ่มมีผลบังคับใช้ในกรุงมอสโกด้วยเมืองหลวงแห่งนี้เข้าสู่ช่วงเวลาวันหยุด สิบเอ็ด วัน นะครับทางเจ้าที่คาดหวังว่าจะชะลอเคสผู้ติดเชื้อนะครับและเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ทั่วประเทศจากการทุบสถิติสูงสุดนะครับนับตั้งแต่ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับซึ่งปรากฏว่า <coughs> มีผู้ติดเชื้ออยู่ สี่หมื่น กับ เก้าสิบหก รายเสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย นะครับสูงสุดตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดโควิดเป็นต้นมาตอนนี้ก็หลายประเทศก็กำลังหนักเลยในสหรัฐอเมริกาก็หนักเช่นกัน นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือรายงานของคิมจองอึนนะครับบอกประชาชนชาวเกาหลีนะกินน้อยลงนะครับเอกอัครราชทูตเปียงยางพบหยางเจียฉีนะฮะในปักกิ่ง สำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์นะครับรายงานว่าเปียงยางเมื่อไม่นานมานี้ออกคำสั่งให้ประชาชนเกาหลีเหนือที่กำลังอดตายให้กินอาหารให้น้อยลงนะครับไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ชี้มีโอกาสน้อยที่จะกลับมาเปิดพรมแดนใหม่ นะครับ เอกอัครราชทูตของเกาหลีเหนือประจำประเทศจีนเข้าพบกับหยางเจียฉีนะครับอดีต รัฐมนตรีแห่งรัฐและอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศในกรุงของจีนนะในกรุงปักกิ่งเมื่อวันพฤหัสบดีเพื่อกระชับอำนาจอ้าง เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์นะครับวอชิงตัน วอชิงตันเอ็มแซมมิเนอร์นะครับสื่อของสหรัฐอเมริกานะครับอ้างว่าเปียงยางกำลังบอกกับประชาชนที่อดอยากของตนเองให้กินอาหารให้น้อยลงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี่ก็เป็นข้อกล่าวอ้างของสื่อสหรัฐอเมริกาที่โจมตีเกาหลีเหนืออย่างต่อเนื่อง ในขณะที่แข่งสะสมอาวุธนะปรากฏว่าอินเดีย นะครับทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปศักยภาพนิวเคลียร์ถล่มได้ทุกเป้าหมายนะครับในจีน อินเดียทดสอบขีปนาวุธนะครับข้ามทวีปศักยภาพนิวเคลียร์ ซึ่งสามารถพุ่งไป ถึงแทบทุกพื้นที่ของจีนไม่กี่สัปดาห์หลัง เพิ่งมีข่าวว่าปักกิ่งทดสอบความสำเร็จในการ ทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา ถ้อยแถลงในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ อินเดียคุยโวความสำเร็จของการทดสอบขีปนาวุธนะครับเป็นครั้งแรกที่ขีปนาวุธที่ถูกเปิดตัวเมื่อ สาม ปีก่อน แต่การทดสอบเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาถือเป็นการทดสอบครั้งแรกโดยกองบัญชาการกองกำลังยุทธศาสตร์แห่งอินเดียฮะซึ่งอินเดียก็จะมีปัญหา นะครับระหว่างจีนเนี่ยอยู่ที่พรมแดน ภูเขาหิมาลัยนะครับล่าสุดก็มีการปะทะกัน นะครับมีเจ้ามีทหารทั้งสองฝ่ายนั้นก็เสียชีวิตจากการแย่งเรื่องของพรมแดน ในขณะที่เด็กวัยแบเบาะกรานลงสระว่ายน้ำเกือบเสียชีวิตนะครับผู้ใหญ่ช่วยทันอย่างหวุดหวิด นะครับสื่อต่างประเทศเผยคลิปวิดีโอระทึกเด็กวัยแบเบาะรายหนึ่งกรานลง สระน้ำด้วยความเดียงสาก่อนจะจมน้ำเสียชีวิตเคราะห์ดีผู้ใหญ่ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นพ่อรู้ทันฮะ รุดวิ่งเข้ามาทำการช่วยเหลือซึ่งเป็นภาพจากวิดีโอวงจรปิดเกิดขึ้นที่บราซิลเด็กวัยแบบเบาะถูกปล่อยทิ้งไว้บริไว้เดินเล่นอยู่บริเวณริมสระจากนั้นก็หนูน้อยก็คลานเอาเท้า แตะน้ำในสระ ซึ่งดูเหมือนจะลึกขนาดเมตรทันใดนั้นก็มันหนูน้อยก็พลัดตกลงไปในสระนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็มีคนมาทำการช่วยเหลือซึ่งเป็นบิดาส่วน เสริมวิดีโอนะครับบอกว่า วิดีโอนี้ทำให้ฉันเครียดตลอดยินดีกับผู้พ่อนะที่สามารถปกป้องชีวิตลูกน้อยไว้ได้ซึ่งเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่ ผู้โดยสารนะในสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าต่อย แอร์โฮสเตสสาวเนี่ยนะครับจนกระทั่งกระดูกจมูกหักนะครับเครื่องบินต้องลงจอดอย่างฉุกเฉินนะครับเที่ยวบินลำหนึ่งนะฮะต้อง ลงจอดอย่างฉุกเฉินที่เมืองเดนเวอร์นะครับสหรัฐอเมริกาหลังผู้โดยสารคนหนึ่งก่อเหตุทำร้ายพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจน จมูกหักจากคำแถลงของสายการบินอเมริกันนะครับแอร์ไลน์นะครับ ซึ่งปรากฏว่า เอฟ บี ไอ กำลังเปิดเปิดเผยว่ากำลังสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครจับกุมใครและยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐอเมริกานะครับแต่ก็มีภาพชายเนี่ย ปรากฏว่าโดนจับไพ่หลังอยู่ นะครับ หนึ่งในจำนวนนี้นะครับก็ปรากฏว่ามีการถ้าดำเนินการต่อไปนะฮะลักษณะอย่างนี้ก็จะมีการปรับเงินประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับก่อนหน้านี้ก็มีลักษณะเช่นนี้นะฮะถูกกล่าวหาว่าโยนกระเป๋าสัมภาระผู้โดยสารอื่นระหว่าง นอนอยู่ในอยู่ตรงทางเดินนะครับได้จับข้อเท้าของพนักงานต้อนรับหญิงคนหนึ่งแล้วเอาศีรษะมุดเข้าไปใต้กระโปรงเธอคนนี้ก็ถูกปรับไป นะครับ นี่เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาในขณะที่เกาหลีใต้คุมเวลาเปิดปิด นะครับ ร้านอาหารนะครับ ใช้ระบบวัคซีนพาสปอร์ตในพื้นที่เสี่ยงสูงปูทางอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า นะครับรัฐบาลของเกาหลีใต้เตรียมยกเลิกมาตรการกำหนดเวลาเปิดปิดร้านอาหาร นะครับจะนำระบบวัคซีนพาสปอร์ตมาใช้แทนในพื้นที่เสี่ยงสูงเช่นสนามกีฬาในร่มนะครับห้อง ซาวน่าบาร์เป็นต้นโดยมีเป้าหมายฟื้นฟูการดำเนินชีวิตให้กลับมาเป็นปกติที่สุด แม้โควิด สิบเก้า จะยังไม่หมดก็ตาม นะครับมาตรการ ผ่อนคลายเคสแรกเริ่มต้นนะครับมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน <coughs> โดยรัฐบาล โซลคาดหวังว่าพวกเขาจะยกเลิกข้อจำกัดทางสังคมทั้งหมดภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เกาหลีใต้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันต่ำกว่าหลายๆประเทศขณะที่จำนวนผู้ป่วยอาการหนักและผู้เสียชีวิตก็ต่ำมากเช่นกันนะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ อินโดนีเซียนะครับยอมปล่อยสาวสหรัฐอเมริกาฆ่าแม่ยัดกระเป๋า พ้นเรือนจำบาหลีติดหลังติดคุกอยู่เป็นเวลาหกปี นะครับหญิงอเมริกันคนหนึ่งที่ก่อเหตุฆ่าแม่ยัดกระเป๋าเดินทางในโรงแรมหรูนะครับแห่งหนึ่งในเกาะบาหลีของอินโดนีเซีย ได้รับสารภาพนะครับหลังจากพ้นโทษ จำคุกได้เพียงหกปี คดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นางสาวอิสเทอร์แม็กนะครับซึ่งเป็นบุตรสาวนะครับถูกศาลอินโดนีเซียพิพากษาจำคุกสิบปีเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับส่วนนายทอมมี่ เซเฟอร์นะครับแฟนหนุ่มเธอของเธอถูกศาลจำคุกเป็นเวลาสิบแปดปีหลังก่อเหตุฆาตกรรมฆ่านางลีชาฟอนไวแม็กนะครับ มารดาของฝ่ายหญิงในโรงแรมหรูนะครับเซนต์รีจิสบนเกาะบาหลี รายงานระบุว่าเซเฟอร์มีปากเสียงกับแม่ของแฟนอย่างรุนแรงจึงใช้ อ่างใส่ผลไม้ทุบศีรษะหญิงวัยชรา หกสิบสอง ปีจนกระทั่งเสียชีวิตจากนั้นเขาและก็นางสาวแม็กได้ช่วยกันนำศพ แม่ไปใส่กระเป๋าเดินทางเพื่ออำพรางความผิดพยายามขนกระเป๋าลงไปยังแท็กซี่เพื่อหลบหนีไปโรงแรมก่อนสุดท้ายมีคนไปพบศพนาง ซีลา ในสภาพเปลือยท่อน ล่างนะฮะซุกอยู่ในกระเป๋าเดินทาง ใบใบเดียวกันนะฮะตอนสุดท้ายก็โดนจับแล้วก็โดนจำคุก นะครับภาพนะลบภาพความจำแบบแย่ๆนะครับพ่อเฒ่ามาเลเซียลงทุนร่วมแสนเนรมิตส้วม นะครับสาธารณะ อย่างหรูหรานะครับเพื่อให้กับชุมชน นะครับหลายคนอาจมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีนักกับการใช้ห้องน้ำนะครับสาธารณะแต่นั่นอาจไม่ใช่ความจริงเสมอไปคุณตาวัย แปดสิบสี่ ปี นะครับจากเมืองโกตาบารูนะครับรัฐกรันตันของมาเลเซียใช้เงินราวประมาณ หนึ่งหมื่น ริงกิตหรือประมาณ แปดหมื่น บาทเศษเนรมิตห้องน้ำสาธารณะ ที่ไม่ใช่แค่สะอาดแต่ยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันราวกับ โรงแรมใหญ่ นะครับห้องน้ำสาธารณะของคุณตามีแอร์เครื่องทำน้ำอุ่น นะครับโต๊ะแต่งหน้าโทรทัศน์หรือแม้กระทั่ง เครื่องทำน้ำร้อนสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาทำการจิบกาแฟแบบชิลๆนะครับคุณตาอามัดซึ่งเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันใน เขตเมเรอร์นะครับตัดสินใจสร้างห้องน้ำชนิดนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนในชุมชนหรือผู้ที่เดินทางผ่านไปมาได้ประโยชน์นะครับโดยไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับโดยคุณตายืนยันว่ามีเจตนาดีและไม่สนใจหากใครจะมองเป็นเรื่องแปลก นะครับผู้ที่เข้าห้องน้ำสาธารณะของคุณตายังได้ส่วนลดเวลาไปซื้อของในร้านค้าปลีก ในปั๊มของเขาด้วย ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับกำลังระบาดหนักใน รัสเซีย ในอังกฤษในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในบราซิลนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยตอนนี้ก็ไทยก็เริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่ นะครับทุกประเทศในฝั่งสหภาพยุโรปจะทำการเปิดประเทศพร้อมๆกันนะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับตามข้อกำหนดที่เขาวางร่วมกันว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจะเปิดประเทศ ในเอเชียโดยส่วนใหญ่นะครับเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้ยังไม่มีการเปิดประเทศยกเว้นไทยนะครับกับสิงคโปร์ที่จะมีการเปิดประเทศแต่โดยส่วนใหญ่ประเทศที่เปิดนั้น ก็ส่งผลทำให้สภาวะ ที่เรียกว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นพุ่งสูงขึ้น นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งน่าสนใจนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับครูคนหนึ่งเนี่ยที่เข้าไปสอน แบบสอนแบบไร้พรมแดนสอนเป็นครูไต้หวันสอนคณิตศาสตร์บนพรฮับคนดูก็หลายล้านคนทีเดียวนะครับเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นการติดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทั้งในอังกฤษ นะครับแล้วก็ทั้งในรัสเซียกำลังเป็นประเด็นนะโดยเฉพาะสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นที่เรียกว่าสายพันธุ์เดลต้าพลัส ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับอย่างเกาหลีใต้เนี่ยกำหนดให้ร้านอาหารปกติมีเวลาเปิดปิดคราวนี้จะใช้พาสปอร์ตวัคซีนใครไม่ฉีดวัคซีนก็จะเข้าพื้นที่นั้นไม่ได้ นะครับเป็นการแก้ไขปัญหาของแต่ละประเทศ นะครับแต่สำหรับประเทศไทย นะครับตอนนี้ก็มีการลดระดับ นะครับจังหวัดต่างๆเจ็ดจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเปิดให้มีสถานบริการและไอขออภัยร้านอาหารสามารถที่จะดื่มสุราได้ นะครับแล้วก็มีการเลิกเคอร์ฟิวในบางพื้นที่ทั้งหมดขอไปฮะเลิกเคอร์ฟิวทั้งหมด ที่เคยมีการประกาศไว้เพื่อรับ การเปิดประเทศอย่างเป็นทางการการเปิดประเทศก็มีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่การทำโพลมาล่าสุดร้อยละเก้าสิบห้า นะครับประชาชนไม่เห็นด้วยกับการเปิดประเทศเพราะการเปิดประเทศนั้นจะส่งผลทำให้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั้นพุ่งสูงขึ้นการพุ่งสูงขึ้น นะครับของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เกิดจากคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ทำการฉีดวัคซีนนะครับแต่ในสหรัฐอเมริกาคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า สามหมื่น ราย นะครับกลับมาติดโควิด สิบเก้า อีกในประเทศไทยตอนนี้กลุ่มที่ติดเชื้อโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มุ่งสู่จังหวัดการท่องเที่ยวฮะเชียงใหม่เป็นจังหวัดหนึ่งที่ยังไม่ได้มีการปลดล็อกยังคงเป็นพื้นที่สีแดงต่อไป นะครับบ้านพักคนชราตลาดสดต่างๆฮะต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับในขณะที่หมอก็โวยวายนะครับใน เชียงใหม่ก็โวยวายฮะบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าเชียงใหม่กำลังเข้าขั้นวิกฤตรู้ดีว่าสถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดแต่ ทำไม นะครับผู้ว่าราชการจังหวัด จึงยังจะเปิดประเทศเปิดจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปสิ่งเหล่านี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจเนี่ย นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่สื่อของสหรัฐอเมริกายังคงโจมตีเกาหลีเหนืออย่างต่อเนื่องและยังคงโปรเกาหลีใต้อย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะสงคราม ไอ โอ หรือกับการต่อต้านข่าวกรองนะครับและสถานการณ์โควิดที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลก นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาส เขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันร่วมใจให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน